หมอกิฟจากแมกโนเลียคลินิกนะคะ เมื่อวานหมอได้ทำผ่าตัดแก้ตาสองชั้นให้น้องฟ้าเนาะ วันนี้วันที่หนึ่งหลังจากผ่าตัดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องฟ้าเป็นยังไงเนาะ แล้วเดี๋ยวหมอจะคุยถึงเรื่องการปฏิบัติตัวหลังทำวันวันที่ศูนย์วันที่หนึ่งทำยังไง แล้วน้องมีความรู้สึกยังไงหลังผ่าตัดเดี๋ยวมาดูกัน มาเลย ก็ อ่าน้องฟ้านะคะ อันนี้พี่หนึ่งพี่หนึ่งผู้ช่วย อ่าเชิญเข้ามาเลย
โทรศัพท์
อันนี้น้องฟ้าอะไรตามสบายไม่มีอะไร อันนี้น้องฟ้าหลังทำวันที่หนึ่งเนาะ เมื่อวานเป็นวันที่ศูนย์หลังผ่าตัดนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยวันที่หนึ่งหลังปกติที่นี่จะนับสามวันติดกัน เมื่อวานปกติวันที่ผ่าเราจะนับวันที่ศูนย์เนาะ วันนี้วันที่หนึ่งวันที่สอง ซึ่งวันที่สามเนี่ยปกติจะเป็นวันที่ตัดไหม แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเคสที่เคยทำผ่าตัดมาก่อน ก็จะเรียกว่าแก้ตา อาจจะตัดไหมช้าหน่อยเนาะ อาจจะเป็นวันที่ห้า ทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับตอนผ่าตัดว่ามันผ่าตัดยากมากยากง่ายมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ หมอก็จะดูเป็นวันๆไปว่าควรจะตัดวันไหน แต่ของฟ้าเนี่ยระหว่างผ่าตัดนี่ค่อนข้างดีไม่มีปัญหา พี่คิดว่าน่าจะตัดไหมได้ประมาณวันที่สามหลังผ่าตัด วันนี้คือวันที่หนึ่ง บางคนหมอยังตัดให้วันที่สองเลยนะ
อ๋อวันนี้ตัดยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
โอ้ ไม่ได้ ไม่ต้องรีบ
อยากเห็นแบบตอนตัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่า
ไม่ต้องรีบ คือจริงๆเนี่ยค่ะ ตอนตัดไหมเนี่ย feel มันก็จะประมาณนี้แหละ แต่ว่าตามันจะยุบเร็วกว่านี้แต่ว่าที่ยังยึดตาให้อยู่เนี่ย
อืม
เพราะว่า ข้างในอ่ะมันมีพังผงพังผืด เพราะฉะนั้นยึดไว้ดีกว่า ดีกว่าต้องแบบมานั่งแก้ใหม่ต้องมาเย็บใหม่ไม่คุ้ม ถ้าถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยตัด ถ้าเคสที่แก้มาช้าหน่อย ช้านิดหน่อยน่าจะดีกว่า แต่ว่ายัง
ไม่ชัวร์
ยังสาวไม่เป็นไร <laughs> บอกว่าจะตัดได้เร็ว แต่ถ้าสมมติอายุเยอะนิดนึงปกติหมอจะ delay ไปแบบ นานนิดนึงประมาณวันที่ห้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้เข้ามาดูตาน้องฟ้านิดนึง หลังผ่าตัดวันที่หนึ่งเนี่ยค่ะเนี่ยที่นัดมาเนี่ยค่ะ หลักๆเนี่ยเนี่ยอาจจะมีคราบเลือดนิดๆหน่อยๆ ซึ่งหมอจะทำแผลให้แล้วก็ดูว่าไหมตรงไหนมันหลุดหรือว่ามันมีปัญหาตรงไหนไหม ทีนี้ตาน้องฟ้าเนี่ยค่ะเขาจะทำยากกว่าปกตินิดนึงทางด้านขวาเนาะน้องฟ้าเนาะเพราะว่า ตาด้านนี้เล็กกว่านะหมอเลยมีการตัดหนังให้นิดหน่อย จะเห็นว่าด้านนี้บวมกว่านิดนึง เนาะซึ่งสุดท้ายเนี่ยอาจจะเข้าที่ช้ากว่าด้านนี้นิดนึง แต่โดยรวมก็ยังบวมค่อนข้างน้อย ตอนเมื่อคืนหนูทำอะไรบ้างหมอแนะนำให้ทำอะไรบ้าง
เมื่อคืนก็มีเอ่อปิดตาค่ะตอนนอนอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม แล้วก็น้องนอนยกหัวสูงๆเนาะ
ใช่นอนนอนยกหัวสูงๆแล้วก็พยายามไม่เปลี่ยนท่านอนก็คือนอนนอนนอนราบใช่
นอนราบ นอนหงายไว้
ใช่แล้วก็ทานยา
อ่า
ก็มียาแก้อักเสบแล้วก็มียาแก้ปวดที่ต้องทานค่ะ
อ่า อืม ค่ะได้ได้กินยาแก้ปวดปะ
กินค่ะก็พอแบบวันแรกมันจะรู้สึกแบบตึงๆนิดนึงอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้แบบตึงหรือว่าเจ็บมากอะไรเงี้ยก็กินเพื่อที่ทำให้เราแบบเหมือนนอนหลับอะไรเงี้ยค่ะ
อื แต่ว่ายาแก้อักเสบหมอแนะนำให้กินให้หมดเนาะแล้วก็ปกติมันก็จะมีเซตแบบเซตทำแผลให้ ถ้าสมมติว่าไม่สะดวกทำแผลเนี่ยค่ะ ในวันที่หนึ่ง สอง สาม ปกติหมอจะนัดมาเพื่อทำแผลอยู่แล้ว ไม่ต้องทำแผลก็ได้ เดี๋ยวหมอมาทำให้ ยกเว้นแบบไม่สะดวกหรืออะไรเงี้ยค่ะ หมอก็จะสอนวิธีการทำแผลแล้วให้เซตทำแผลกลับไป ทีนี้ มันดีตรงที่นัดมาติดตามอาการนะคะ หมอจะได้รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรตรงไหน จะได้แก้ไขได้ทันเนาะ แล้วก็ ที่นี่ก็จะฉีดยาลดบวมให้ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ค่ะ
ก็ตาก็จะเข้าที่เร็วขึ้นเนาะ
วันนี้มันก็จะบวมน้อยลงใช่ไหม
อ่ะ ใช่ เดี๋ยวมันก็จะบวมน้อยลง
โอเค
เดี๋ยวหมอจะฉีดยาลดบวมให้นะคะ เดี๋ยวหมอจะทำแผลให้ แล้วก็ทายาแก้อักเสบให้ วันนี้ไม่มีอะไรเลย แค่นั้นก็มาติดกันเนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวดูตอนทำแผล ซึ่งปกติอ่ะหมอเป็นคนทำแผลให้เอง แล้วก็ตัดไหมให้เองทุกเคสอยู่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็ต้องแบบเอาคราบเลือดออก มันก็จะมีคราบบ้างเนี่ยคือจุดประสงค์ที่ให้ เซตกลับไป ก็คือเนี่ยเอาคราบคราบออก เวลาวันตัดไหมมันจะไม่ค่อยเจ็บ กลัวไหมเนี่ยตอนวันตัดไหม
ก็ กลัวแต่ก็อยากอยากสวยเร็วๆอะไรอย่างงี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็
อยากรู้ว่าแบบ
แต่ของหนูก็ก็โอเคนะระหว่างผ่าตัดค่อนข้างโอเค
อืม ค่ะ ใช่
เจ็บไหมตอนทำ
ก็ไม่เจ็บนะคะ
เจ็บตอนฉีดยาชานิดนึงไหม
ใช่ตอนฉีดยาชาเจ็บนิดนึง
อ่า เนี่ยค่ะคราบเลือดก็ออกหมดแล้ว แต่ด้านนี้เป็นด้านที่โดนตัดหนังไปก็จะมีความแบบแดงๆมากกว่าอีกด้านหนึ่งนิดนึงทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ ตอน เอาที่ปิดตาเมื่อคืนออกมีคราบคราบคราบเลือดออกมาไหม
มีนิดหน่อยค่ะไม่เยอะ
อ่าโอเค เนี่ยด้านนี้ค่อนข้างแบบดีมากเพราะด้านนี้ไม่ได้ตัดหนังออกเลยคือด้านนี้เป็นด้านที่ ที่ตาโตด้านกว่าอีกด้านหนึ่งเนาะ คือลูกตาแต่ละคนนะคะมันมีความไม่เท่ากันอยู่แล้วของฟ้าเนี่ย จะ ด้านด้านขวาจะค่อนข้างเล็กกว่า คือรูปลูกตาเนาะได้มองใกล้ๆแผลก็ค่อนข้างดีนะ จริงๆก็เริ่มติดกันแล้วแต่ว่าเก็บไว้นานอีกนิดนึง ก็ก็ดีกว่าไม่ต้องรีบไปยุ่งมันมากเนาะแล้วเดี๋ยวหมอก็ทายาให้เสร็จนะ ตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็รู้สึก
ปวดไหม
ไม่ปวดค่ะแต่มันแค่หน่วงหน่วงตึงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
หน่วงหน่วง อ่าแล้วใช้ชีวิตประจำวันอะไรได้ปกติไหม
ได้ปกติค่ะก็
ทำอะไรบ้างเนี่ย
นี่ก่อนมาก็ไปเดินช้อปปิ้ง
<laughs> เนี่ยหลังทำเสร็จใหม่ๆนี่ไปทำเล็บเลยนะ
ค่ะ ใช่ ใช่พอเมื่อวานออกจากห้องผ่าตัดปุ๊บก็ทำเล็บเลยต่อเลย
หวานย้ายเลยเนี่ยนี่ทายาให้นะคะ
ค่ะ
กลับไปจะมันๆไม่ต้องตกใจนะแล้วก็จริงๆทำตัวได้ตามปกติหมอเคยบอกใช่ไหมว่าแต่งหน้าได้
ค่ะ
แต่ว่าแค่ห้ามทา อายแชโดว์คือทาอายไลเนอร์ได้แหละ
อืม
แต่แผลพวกเนี้ยห้ามโดนน้ำจนกว่าจะตัดไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือทำยังไงก็ได้เนี่ยที่ไม่ให้แผลโดนน้ำอะค่ะ ประมาณนั้นเนาะ ถ้าหนูไม่ความจำเป็นจะต้องแบบแต่งหน้าแต่งหน้าไป ทาอายไลเนอร์กรีดอายไลเนอร์ไปแต่ห้ามทาอายแชโดว์บริเวณที่หมอทำผ่าตัดแค่นั้น
เวลาล้างอายอายไลเนอร์ก็คือเวลา
ใช้ cleansing water อะเหมือนเอา
อ๋อ
cotton bud จุ่ม cleansing water แล้วเช็ดอายไลเนอร์ออก
แต่เว้นตรงบริเวณที่ผ่าใช่ไหมคะไม่ให้โดนโอเค
ตรงที่มีไหมนี่แหละ อืม ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เนี่ยวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวหมอฉีดยาให้เสร็จน้องก็กลับบ้านได้ หลักๆก็นอนยกหัวสูงๆ จะไม่ประคบเย็นก็ไม่ค่อยซีเรียส เพราะว่าที่นี่ไม่ค่อยบวมมากเนาะ แค่นั้นเองนะ เดี๋ยวก็มาดูตาน้องในซีรีส์ต่อไปว่าแต่ละวันอาการจะเป็นยังไงคะ เดี๋ยวมันจะยุบบวมลงอีกนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูสุดท้ายว่าเป็นยังไงนะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย